มาดู
ค่ะ
กรณีอ่ะดูเรื่องนี้ก่อนจริงๆว่าจะจบแล้ววันนี้มีคนส่งคลิปมาให้เป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่เนี่ยนะฮะ
อ๋อ
รู้สึกจะเป็นเรื่องของคดีน้องชมพู่
น้องชมพู่
คลิปทำไมอ่ะมันมีประเด็นอะไรฝ้าย
คือชาวบ้านเขาเขาไปได้คลิปมาจากไหนก็ไม่รู้นะเราก็ไม่เคยเห็นคลิปนี้นะคะเพราะว่าในช่วงที่มีการรับศพน้องชมพู่เนี่ยเอาจริงๆตอนนั้นผู้สื่อข่าวก็ยังไม่ได้เหมือนกับลงพื้นที่มากขนาดนั้นแต่มีชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์วันที่ครอบครัวเนี่ยไปรับศพน้องอยู่ในโลงอะค่ะก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านเขาไปสังเกตเห็นว่ามันมีคือญาติร้องไห้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกคุณผู้ชมแต่การที่ร้องไห้ไปแล้วมีคำพูดคำหนึ่งที่เหมือนกับว่า
อืม อืม
กล่าวคำขอโทษกับศพของน้องชมพู่ซึ่งตอนแรกมันไม่ได้มีใครสงสัยเพราะไม่ได้คิดว่าการตายของเด็กมันจะมีเงื่อนงำมากขนาดนี้
เพราะมันเป็นวันแรกๆ
ใช่จนกระทั่งมันผ่านมาจนถึงวันนี้ร้อยกว่าวันแล้วเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กชาวบ้านเขาก็เลยไปย้อนฟังคลิปนี้แล้วก็บอกว่าคำขอโทษวันนั้นมันมีนัยยะสำคัญอะไรกับเหตุการณ์ทั้งหมดหรือเปล่าค่ะ
ลองฟังคำขอโทษกับศพน้องชมพู่หน่อยฮะ
ขวนโทรหาโทรหาไอ้นนท์เนี่ยโทรหาไอ้นนท์บ่เอิ้นเอิ้นลูกไอ้พวกมาเอิ้นเนี่ย เอิ้นเอาพวก
นี่
นี่ค่ะ
คือคำพูดที่มีการพูดถึงกันคือคำว่าน้าต่ายขอโทษ
อืม
ซึ่ง มันก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะขอโทษทำไมถูกไหมฮะหรือขอโทษด้วยเรื่องอะไรอ่ะเห็นไหมฮะน้าต่ายขอโทษน้าต่ายคือใครนะฝ้าย
อืมใช่ค่ะ น้าต่ายคือคุณสุไรพรน้องของคุณแม่ชมพู่ที่บ้านอยู่ติดกันที่บ้านเขามีเปลสีฟ้ามีต้นมะม่วงที่น้องไปนั่งเล่นนะคะแล้วในวันที่น้องหายเนี่ยน้าต่ายกับน้าเสริมก็คือไปเกี่ยวหญ้าจำได้ไหมคะไม่ได้อยู่บ้านเลยวันนั้น
อ๋อ คือ อืม เออเออ จนตำรวจเขาไปเรียกสอบถูกไหมฮะว่าน้าต่ายกับน้าเสริมไปไหนล่าสุดก็มีคลิปว่าน้าต่ายขอโทษคนก็เลยบอกเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนี่เราถามแม่น้องชมพู่เลยนะฮะถามคุณสาวิตรีบอกคุณแม่
ใช่
คือมันมันมีคำแบบนี้ซึ่งวันที่เจอศพน้องยังไม่รู้มันจะเป็นเรื่องเงื่อนงำมโหฬารขนาดนี้เนี่ยนะฮะทำไมถึงขอโทษแล้ว
อืม อืม
คำว่าขอโทษตอนนั้นคือขอโทษอะไรกันแน่คุณแม่น้องชมพู่ให้ข้อมูลมานะฮะสั้นๆบอกว่าแม่ไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าน้าต่ายขอโทษน้องหน้าโลงในวันรับศพและยังไม่เคยเห็นคลิปนี้ก็เข้าใจว่าวันนี้เดี๋ยวคงได้รับทราบเนี่ยนะฮะแล้วมุมหนึ่งเป็นไปได้ไหมอะถ้ามองมุมเผื่อก็คือน้าต่ายอาจจะเสียใจที่ไม่สามารถช่วยน้องได้ก็เลยกล่าวคำขอโทษอาจจะไม่มีนัยยะอะไรก็ได้แต่โลกเดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียมันก็คิดกันลึกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ออนไลน์อ่า ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยถามลุงพลฝ้ายเรื่องกรณีที่น้าต่ายขอโทษลุงพลแกว่ายังไง
อืม ลุงพลบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าน้าต่ายหมายถึงอะไรแล้วก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นด้วยก็ต้องฝากให้ตำรวจไปตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น ก็มีการบอกว่าในในคลิปเนี่ยลุงพลบอกว่าได้ยินเสียงผู้ชายสงสัยจะเป็นเสียงน้าแตด้วยระหว่างที่น้าต่ายกำลังขอโทษมีเสียงผู้ชายบอกว่าให้โทรหาแม่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรหรอกน่าจะเป็นเรื่องของประเด็นการรับศพน้องกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านก็ให้ตำรวจหาข้อเท็จจริงแล้วกันค่ะ
เสียงผู้หญิงน่าจะเป็นเสียงน้าต่ายนะครับ ส่วนเสียงผู้ชายน่าจะเป็นเสียงน้าแต่ครับ อันนี้ ผมเองก็ไม่ทราบนะครับว่าที่เขาเอ่ยขอโทษมันหมายถึงอะไร ก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่จะตรวจสอบ หาข้อมูลความจริงนะครับ น่าจะเป็นการพูดคุยกันในระหว่างที่ นำ ศพน้อง
ส่วนหมอปลาสงสัยเหรอฝ้าย
หมอปลาก็บอกว่าตอนนี้ก็ฟังแล้วนะคะเพราะฉะนั้นหมอปลาบอกไม่อยากจะชี้นำอะไรมากแต่อยากให้คนฟังตั้งข้อสงสัยแล้วไปเชื่อมโยงกับคลิปเสียงที่หมอปลาเนี่ยให้ตำรวจไปก่อนหน้านี้เรื่องของผู้ใหญ่บ้านมันมีข้อมูลบางอย่างที่น่าจะเชื่อมโยงกันอยู่อาจจะเป็นกุญแจไขปริศนาได้ค่ะ
ว่าคลิปเสียงที่ให้เจ้าหน้าที่ไปกับคลิปที่มีคนถ่ายเก็บไว้และมันออกมาวันนี้ ผมว่ามันมีความเชื่อมโยงกันนะ เพราะคำพูด ดูแปลกๆนะฮะผมว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวไขปริศนาได้อีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน ว่าทำไมต้องพูดแบบนั้นที่มีการถ่ายออกมา และมีการและมีการเพิ่งมาปล่อยตอนนี้ ไก่คลิปเสียงที่เป็นการสนทนาระหว่างผู้หญิงผู้ชายถ้าเอามาเชื่อมโยงกันเนี่ย ผมว่า น่าจะได้หลักฐาน
ล่าสุดทนายโนบิกฤษดาโลหิตดีก็บอกเลยนี่นะครับว่าเอาจริงๆก็อยากให้ตำรวจนำเรื่องนี้ไปอยู่ในสำนวนด้วยหรือไม่ก็สอบสวนให้สิ้นความสงสัยเนี่ยนะฮะเพราะแน่นอนมันไปเชื่อมโยงกับเรื่องคลิปเสียงที่ถูกปล่อยออกมาก็คือเหมือนกับว่าขอโทษเนี่ยก็คืออยากรู้เหมือนกันว่าขอโทษทำไมทั้งที่ตอนนั้นทุกคนยังไม่รู้ว่ามันจะมีคดีเงื่อนงำแบบนี้
อืม ค่ะ
นะครับแต่ถ้าหากว่าถ้าเกิดว่าจะนำคลิปนะครับเข้าสู่สำนวนนั้นก็จะต้องมีการทำการสอบสวนนะครับแหล่งที่มาที่ไปของคลิปว่าบุคคลใดเป็นคนถ่ายนะครับแล้วก็เป็นคลิปที่มีความเกี่ยวข้องกับ ประเด็นแห่งคดีไหมนะครับแต่ถ้าหากว่าไม่ไม่มีประเด็นเกี่ยวข้องกับคดีก็ก็ไม่มีผลนะครับแต่หากถ้าเกิดนำคลิปดังกล่าวสามารถเชื่อมโยงกับตัวบุคคลหรือผู้ต้องสงสัยแล้วนำไปทำการสืบสวนสอบสวนได้ตรงนี้ก็สามารถที่จะ
อ่ะล่าสุดให้ดูสั้นๆเห็นบอกว่าหลังจากที่ข่าวคราวออกมาคุณแม่ก็เดินหน้าคุณแม่สาวิตรี
ค่ะ
ไลฟ์สดเห็นบอกตอนนี้ไปชวนน้องสดิ้งมาไลฟ์สดกันด้วยนะฮะเรื่องเกี่ยวกับเสื้อเผื่อว่าใครจะไปอุดหนุนอะไรต่างๆไหนขอดูภาพนะคือไม่ค่อยเห็นคุณแม่ไลฟ์สด
ใช่ค่ะร้านเสื้อ นี่นี่
อ๋อกระเป๋านี่
กระเป๋าโฮนกฮูก
นี่นี่ฮะ
ประมูลไปเลย
ไหนไหน
มีอยู่ใบเดียวนะครับ
มีใบเดียวจริงๆแม่ไปกินน้ำก่อนนะ
แต่แล้วมีคุณแม่ไหม
สดอยู่นะยายอย่าไลฟ์สดอยู่นะ
อันนั้นนี่ว่า อันใบเท่าไหร่นั่น
อันนี้ใบละสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ใบละสองร้อยเก้าสิบบาท
นานิ่มจะรับสักสิบใบไหมคะ
อุดหนุนหน่อย
อุดหนุนหลานหน่อยนะคะ รับไปขายที คิดค่าส่งห้าสิบบาทนะ
ฮะ เออ
<laughs> <laughs> เศรษฐีน้ำใจ อยู่นะยาย
นี่ฮะอ่ะ
อ๋อ นี่เพิ่มมาเป็นกระเป๋าแบบนี้แล้ว เพราะตอนแรกมีแต่เป้นกฮูก
อ๋อ
ตอนนี้มีกระเป๋าแบบเล็กๆอะนะคะ
นี่ชีวิตก็ต้องเดินหน้าต่อถูกไหมฮะ ก็อันนี้แจ้งให้ทราบกันแล้วกันเนี่ยนะฮะเพราะปกติไม่ค่อยเห็นคุณแม่ไลฟ์ไม่ค่อยเห็นคุณแม่พูดด้วยเนี่ยนะฮะ
อืม นี่ค่ะ
นี่อ่ะเพราะฉะนั้นก็
ก็ ถ้าใครจะไปก็คือหน้าบ้านของตาชาญนะคะ ส่วนถ้าสั่งซื้อออนไลน์ก็มี Facebook ร้านแม่ชมพู่เนี่ยค่ะ
อ่ะ ประมาณนี้นะครับ